สวัสดีครับ ผมบอสนะครับ จากร้านวิมลท่าแพเชียงใหม่นะครับ ก็มาถึง brand new ของทางฝั่ง Mido Ocean Star Tribute กันบ้างนะครับ หลังจากเราดูในคอลเลกชันอื่นๆไปนะครับ ก็รู้สึกดีนะสำหรับปีนี้ของทางแบรนด์ Mido นะครับ เพราะว่าเปิดตัวค่อนข้างรัวๆเลยทีเดียวนะครับ รุ่นใหม่ทยอยออกมากันเยอะมาก หลังจากปีก่อนปีในหรือ 2-3 ปีก่อนเนี่ยแทบไม่มีอะไรเลยนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะ ไฟแรงเหมือนกันนะครับสำหรับแบรนด์ Mido ในปีนี้นะครับ วันนี้ผมมาแนะนำในส่วนของ Mido Ocean Star Tribute นะครับกับรูปแบบใหม่นะครับสายยางซิลิโคนมาพร้อมกับหน้าปัด เฉดสีใหม่นะครับออกแนวไล่สี gradient ด้วยนะครับซึ่ง Tribute เนี่ยเดี๋ยวเล่าคร่าวๆก่อนนะครับ Tribute เนี่ยมันเป็นนาฬิกา ดำน้ำนะครับทำแนว เคียงคู่มากับ Mido Ocean Star ปกติเลยนะครับแต่เรือนเนี่ยจะทำออกมาในรูปแบบของแนววินเทจนะครับก็แน่นอนครับหน้าตาตัวกระจกตัวเรือนเนี่ยคือบ่งบอกได้เลยว่ามันเป็นนาฬิกาย้อนยุคนะครับก็ถ้าเราเทียบกับแบรนด์ Rado อย่างเงี้ยก็เราก็นึกถึงพวกกัปตันคุกนั่นเองนะครับอยู่ในแนวเดียวกันนะครับแต่ทาง Mido เนี่ยจะราคาประหยัดกว่า แล้วก็รู้สึกว่ามันจะตอบโจทย์กับแขนคนไทยเรามากๆมากกว่าด้วยนะครับก่อนที่เราจะไปลงลึกในแต่ละหน้าปัดเนี่ยผมพาไปดูในสเปคตัวเรือนกันก่อนนะครับตัวเรือนเนี่ยก็ยังเหมือนเดิมนะครับอยู่ในไซส์ 40.5 นะครับอันนี้คือ case size นะเราจะไม่เรียกว่าหน้าปัดนะครับแล้วก็ความหนาอยู่ประมาณ 13 มิล หูสายยังมาเป็นเหมือนเดิมนะครับ 21 มิลนะครับ แล้วก็ lug to lug เรือนนี้ก็ค่อนข้างดีนะครับ 47 มิล แล้วก็น้ำหนักพร้อมใส่นะครับอยู่ที่ 98 กรัมเท่านั้นเอง นะครับ แล้วก็เรือนนี้จะเดินเครื่องมาด้วยเครื่อง ETA C07 นะครับ หรือว่าเป็น Caliber 80 นั่นเอง การสำรองพลังงานของเรือนนี้นะก็อยู่สูงสุดนะครับอยู่ที่ 80 ชั่วโมง ผมต้องย้ำแบบใส่ดอกจันใส่ดอกบัวเลยว่ามันเป็นสูงสุดนะครับ 80 ชั่วโมง ซึ่งบางคนเนี่ย ซื้อไปใส่บางทีก็ไม่ถึงนะครับ บางทีอาจจะมีหยุด บนข้อมือเลยก็ได้นะครับ อันนี้มันต้องขึ้นอยู่กับการใช้งานนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยใส่แบบนั่งนิ่งๆทั้งวัน หรือว่าทำงานบนโต๊ะแบบไม่ได้ขยับแขนเลยอะบางทีการสำรองพลังงานที่เขาบอกว่าสูงสุด 80 เนี่ยมันอาจจะไม่ถึง มันอาจจะได้เพียงแค่ 30-40 ชั่วโมง อันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับลักษณะการใส่การขยับตัวของเราด้วยนะครับ อันนี้เป็น ปกติของระบบอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับก็อันนี้ต้องย้ำเยอะๆเลยนะครับ ก็ Tribute เนี่ยก็ถ้าเกิดเรามองดูในคอลเลกชันใหม่ 2 สีนี้เนี่ยถ้าถามว่าเรือนไหนมันโดดเด่นสุด ผมก็ต้องยกให้มันเป็นเรือนสีแดงแน่นอนนะครับ คือเรือนสีแดงเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ เด่นนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าในแบรนด์ Mido เนี่ยผมยังไม่เห็นชัดเจนว่ามันจะมีหน้าปัดสีแดงออกมาในคอลเลกชันไหนเลยนะครับ แบบแดงแบบนี้นะยังไม่มีนะครับ ซึ่งผมว่าสีแดงแบบออกแบบด้านๆแบบไม่ได้เล่นแสงเล่นเงาแบบนี้ผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะ ตอบโจทย์กับในคอลเลคชัน Tribute มากๆนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูในหน้าปัดใกล้ๆกันนะครับหน้าปัดใกล้ๆของเรือนนี้ผมรู้สึกว่ามันมีกลิ่นอายของนาฬิกาแนววินเทจอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นการทำตัวกระจกให้มันออกแนวโซนองร้อยรุ่นเก่า การทำขอบไม่ให้มันเล่นเงาเล่นอะไรเลยนะครับออกแบบด้านๆแล้วพอมาดูตัวเรือนเนี่ยก็ยังมีคงไว้ถึงการขัดแบบเงาทั้งหมดนะครับอันนี้คือเป็นนาฬิกาสไตล์ยุคเก่านะครับแล้วก็จุดเด่นต่างๆของเรือนนี้ก็ยังอยู่ครบนะครับไม่ว่าจะเป็นการอ่านค่าเวลาที่อ่านค่าง่ายแต่ถึงแม้ว่าเวลาเรามองดูนาฬิกาแบบหน้าปัดตรงๆเนี่ยบางทีเนี่ยในขีดต่างๆหรือว่าในขอบต่างๆเนี่ยบางทีตัวหนังสือมันอาจจะนูนขึ้นหดลงมันเป็นการสะท้อนแสงของตัวกระจกนะครับอันเนี้ยก็เป็นสไตล์ยุคเก่านะครับก็ใครที่ชอบแนวนี้ก็ Tribute แน่นอนนะครับ เรือนนี้นะครับมาพร้อมกับสายยางที่ผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะเป็นเอกลักษณ์สำหรับรุ่นนี้เลยก็ว่าได้นะครับมาน้ำหนักเบาโดยการเจาะรูมาหมดนะครับทำให้สายยางปกติเนี่ยมีน้ำหนักเบาอยู่แล้วทำให้เรือนนี้เบายิ่งกว่าเดิมแล้วก็ถ้าเราดูในส่วนของด้านหลังเนี่ยในตำแหน่งของ Quick Release ของตัว Spring Bar เนี่ยก็จะมีมา integrate หรือว่ามาอยู่ในนี้เลยนะครับรวมอยู่ในสายเส้นเดียวแล้วก็ในตำแหน่งต่างๆเนี่ยก็เล่น detail มาในส่วนของตัวสายซึ่งสวยมากๆนะครับ ก็เดี๋ยวผมเล่านิดนึงก่อนนะครับตอนที่ผมทำคลิปนี้นะก็รายละเอียดตัวเรือนต่างๆหรือว่ารวมถึงชื่อรุ่นรหัสรุ่นราคาเนี่ยในคลิปผมยังจะไม่ลงไว้นะครับเพราะว่าเรายังไม่มีข้อมูลนะครับอันนี้คือต้องบอกก่อนถ้าเกิดเพื่อนๆอยากได้ข้อมูลในส่วนของตัวรุ่นรหัสราคาเนี่ยเพื่อนๆสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปแล้วก็กดดูได้นะครับอันนี้ผมจะลงไว้แล้วแต่ตอนทำคลิปตอนนี้นะครับมันยังไม่มีนะครับคือผมก็ได้มาก่อนนะครับก็เลยรีบเอามาทำให้ก่อนนะครับก็เลยค่อนข้างที่จะ ขาดข้อมูลบางส่วนไปนะครับแต่ก็อยากทำให้นะครับอันนี้ก็ประมาณนี้นะครับตัวสายเนี่ยรู้สึกได้เลยว่ามันมีความที่แบบไม่ค่อยธรรมดาคือปกติเนี่ยเวลาเรามองดูสายยางของทางนาฬิกาดำน้ำปกติเนี่ยมันก็จะมีกลิ่นอายของนาฬิกาแบบเรียบๆธรรมดานะครับแต่เส้นเนี่ยผมบอกเลยว่ามันมี detail ของการทำขอบนะครับขอบนูนไม่พอเนี่ยมันก็จะมีลักษณะแบบ มีร่องมีตะปุ่มตะป่ำแล้วก็มีการขัด การทำเนื้องานของตัวสายเนี่ยผมรู้สึกว่ามันมีรายละเอียดที่ค่อนข้างเยอะมากๆนะครับสำหรับสายเส้นนี้ก็น่าจะหลายพันนะครับ ผมเดานะถ้าเกิดเราจะซื้อแยกมาไปใส่กับ Tribute รุ่นอื่นๆอย่างเงี้ยนะครับซึ่งผมว่าสายรุ่นนี้เบาบางใส่สบายมากๆนะครับก็เดี๋ยวผมลองทาบให้ดูนะครับใส่ให้ดูเลยแล้วกัน นะครับก็ case size อยู่ที่ 40.5 นะครับ ผมบอกเลยว่าเรือนนี้ ตอบโจทย์สำหรับคนข้อมือแบบกลางๆ6นิ้วอะไรแบบเงี้ยสำหรับคนบ้านเรามากๆนะครับซึ่งเนี่ยถ้าเกิดเราใส่ ถ้าของผมเนี่ย 6.3 นิ้วเนี่ยผมจะเหลือรูไว้เนี่ยประมาณ3รูเลยทีเดียวนะครับเนี่ยนะครับ3รู ผมรู้สึกว่าเรือนเนี้ยผมชอบนะครับเพราะว่าตัวเรือนของเขาเนี่ยไม่ใหญ่แล้วก็มาพร้อมกับสายยางที่แบบเราสามารถปรับเปลี่ยนได้แล้วก็ใส่ได้สบายๆนะครับในแต่ละวันผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะตอบโจทย์สำหรับข้อแขนแบบ6นิ้ว6นิ้วครึ่ง7นิ้วเนี่ยหรือว่าใครที่ข้อแขนเล็กกว่านี้ก็ยังใส่ได้นะครับเพราะว่า case size เนี่ยอยู่ที่เพียงแค่40มิล โดยหลักๆแล้วเนี่ยเราจะไม่ค่อยเคยเห็นนะมีน้อยนะครับสำหรับนาฬิกาดำน้ำที่ case size 40นะครับผมว่า Tribute เนี่ยน่าจะตอบโจทย์สำหรับคนบ้านเรามากๆแล้วก็น่าจะเป็นรุ่นขายดี บ้านเราเลยทีเดียวนะครับสำหรับ Tribute สีนี้นะ เดี๋ยวผมจะใส่สีหน้าปัดสีเทาให้ดูนะครับ อันนี้คือสีแดงนะครับ อันนี้คือสีเทานะครับเดี๋ยวก่อนจะใส่เนี่ยผมพาไปดูนิดนึงก็แล้วกันนะครับก็ในส่วนของตัวหน้าปัดสีเทาเนี่ย ถ้าเกิดเราดูใน detail ต่างๆของหน้าปัดของเรือนนี้นะครับในรูปแบบของสีเทาเนี่ยเราจะเห็นกลิ่นอายของความเป็น gradient ค่อนข้างที่จะ ดูบางเบาน้อยกว่านะครับสำหรับในส่วนของตัวหน้าปัดสีแดงเมื่อกี้มันจะดูค่อนข้างที่จะออกเรียบๆนะครับไม่ค่อยฉูดฉาดเท่าสีแดงนะครับถามว่าในสิ่งที่มันโดดเด่นจริงๆของเรือนนี้ก็คือในส่วนของตัวเข็มวินาทีที่ทำออกมารูปแบบสีส้มแต่ถ้าเกิดเราเอามาเทียบกันเนี่ยผมมีความรู้สึกว่าถ้ามันเป็น Tribute จริงๆเนี่ยหน้าสีแดงน่าจะตอบโจทย์มากกว่าเพราะว่าชุดเข็มของเขาเนี่ยเป็นโทนเดียวกัน เพราะว่าหน้าปัดสีเทาเนี่ยมันน่าจะทำโซนแบบ สีเนี่ยน่าจะออกมาเป็นสีเดียวกันทั้งหมดครับไม่น่าทำมาเป็นสีส้มนะครับผมรู้สึกว่ามันโดดเด่นเฉพาะเข็มมันยังไงยังไงไม่รู้นะครับมันไม่ค่อยเข้ากับ ในแนวนี้เท่าไหร่นะครับก็ใครที่ชอบหน้าปัดสีเทาแล้วก็เข็มวินาทีสีส้มก็ผมว่ามันก็เป็นเรือนหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะไม่เหมือนคนอื่นเหมือนกันนะครับแต่โดยส่วนตัวแล้วผมชอบสีแดงนะ ก็สีเทาก็ออกแนวแบบเรียบๆนะครับดูไม่ค่อยฉูดฉาดเท่าไหร่นะครับนะลองทาบให้ดู ก็ใส่สบายจริงๆนะครับสำหรับสายของทางรุ่นนี้นะครับ คือปกติเนี่ยสายยางมันจะมีความนิ่มในตัวแต่รุ่นนี้ใครที่มาลองแล้วก็ลอง คือรับประกันได้เลยว่าเพื่อนๆจะชอบสายเส้นนี้เพราะว่ามันนิ่มไม่พอมันเบาแล้วมันบางกว่าเดิม มันให้ตัวได้ง่ายกว่าเดิมเหมือนแบบ มันเหมือนกับ เป็นแบบการที่มันจะแนบกับข้อแขนแบบให้ตัวตามข้อแขนเลยอ่ะคือมันรู้สึกว่ามันเหมือนกับสายสเตนเลสที่เป็นจิวเวลรี่หรือว่าเป็นแบบข้อรวงข้าวที่แบบให้ตัวได้ตามข้อแขนอ่ะอันเนี้ยมันมี feeling เดียวกันนะครับแต่สายแบบเนี้ยมันจะค่อนข้างที่จะ น้ำอ่ะมันจะค่อนข้างที่จะทนทานต่อเหงื่อต่ออะไรเงี้ยเวลาเราใส่ลงน้ำลงอะไรเนี่ยการที่มันจะแห้งได้เร็วหรือว่าการที่มันไม่ติดเย็นอย่างเงี้ยมันค่อนข้างที่จะได้เปรียบกว่าพวกสายสเตนเลสหรือว่าสายผ้านะครับ อันนี้ก็คือ feeling ของนาฬิกาเรือนนี้อยู่บนข้อมือ ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับกับ Tribute ในรูปแบบของหน้าปัดสีเทานะครับ ใครที่ชอบในส่วนของตัวเข็มวิธีส้มก็ถือว่า ทำออกมาได้เด่นเหมือนกันนะถ้าเราดูแบบภาพรวมบนข้อแขนแบบนี้ก็ถือว่าเด่นพอสมควรนะครับแต่ส่วนตัวผมไม่ชอบมันเด่นมาอย่างเดียวผมรู้สึกว่าสีแดง จะดูกลืนกว่าจะดูเข้ากับในส่วนของตัวหน้าปัดที่มันเป็นวินเทจจริงๆมากกว่า นะครับ ก็สวยเหมือนกันนะครับเดี๋ยวนี้ ก็เนี่ยนะครับ feeling ของคือบานพับในส่วนของตัวสายยางตัวนี้ก็ทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะ คือมันพอดีกับข้อมือสุดๆนะครับใครที่ข้อแขนใหญ่ผมว่าน่าจะเลือกในส่วนของตัวเคสไซส์42 43 ไปส่วนสำหรับคนข้อมือเล็กอย่างเงี้ยก็เอา Tribute ผมว่าเข้าสุดแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพรวมทั้งหมดนะครับของนาฬิกาเรือนนี้นะก็ถ้าเอามาเทียบกัน2เรือนก็ต้องแล้วแต่มองแล้วล่ะนะครับว่าเพื่อนๆชอบสีไหนกัน แล้วก็ราคาอะไรต่างๆเนี่ยผมทิ้งไว้ด้านล่างเดี๋ยวผมคิดว่ามันไม่น่าจะ มาเกินกับราคาที่แสดงรุ่นเก่านะครับก็อยู่ประมาณ 30,000 กลางๆโดยประมาณนะครับอาจจะถูกกว่าด้วยเพราะว่ามันมาในรูปแบบของสายยางนะครับยังไงเพื่อนๆลองอัปเดตใต้คลิปนะกดเข้าไปดูนะครับ พอในตอนกลางคืนนะครับของรุ่นนี้ก็เหมือนเดิมนะครับไม่ผิดหวังแน่นอนเพราะมันเป็นนาฬิกาดำน้ำนะครับก็กลางคืนชัดเจนเป็น Super-LumiNova สีเขียวนะครับเขียวแบบ original เลยนะครับ ก็ถือว่าดีแล้วก็ชัดเจนมากๆนะครับ ไม่ว่าจะมองตำแหน่งไหนก็ค่อนข้างชัดหมดนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ Tribute รุ่นใหม่นะครับโดยส่วนตัวผมเล็งสีแดงไว้นะครับไม่รู้ว่าเพื่อนๆชอบสีไหนกันลอง ติชมคลิปหรือว่าคอมเมนต์บอกนิดนึงว่าเพื่อนๆชอบสีไหนกันนะครับเพื่อจะเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆที่กำลังเล็งนาฬิกาที่แบบถูกใจถูกใจข้อแขนนิดนึงอย่างเงี้ยนะครับก็ฝากไว้เท่านี้นะครับแล้วก็เราไปเจอกันคลิปถัดไปนะครับผมวันนี้ผมบอสจาก Channel วิมลท่าแพก็ฝากไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ